สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เริ่มต้นด้วยการสอยมะละกอหลังบ้านค่ะ แล้วก็ตัดต้นออดิบนะคะ เพื่อที่จะทำเมนูแกงส้มกุ้งแชบ๊วยกับผักรวมค่ะ ก็ออดิบที่ตัดมานะคะ ก็มาลอกเปลือก ออก นะคะ ลอกเปลือกให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาทำเป็นชิ้นนะคะ ทำเป็นชิ้นพอคำ ออดิบนี้ก็เราก็ปลูกเอาไว้หลายกอทีเดียวค่ะ นะคะ พวกเนี้ยจะขยายพันธุ์ได้ง่าย เรามีแค่เริ่มต้นเพียง1กอ หลังจากนั้นก็จะแตก หน่อ การเลือกออดิบที่จะนำมาทำแกงส้มนะคะ เราก็จะเลือกทางที่อยู่แถวกลางๆนะคะ เราจะไม่เอาทางที่อยู่ริมนอก เพราะว่าจะเป็น มันจะแก่เกินไป แล้วมันก็จะแห้งแข็ง มันจะไม่มีรสหวาน แล้วก็เราก็จะไม่เอาทางตรงยอดสุดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราตัดยอดเนี่ย โอกาสที่มันจะโตและขยายพันธุ์เนี่ยก็จะน้อย หรืออาจบางทีก็อาจจะตายไปเลยก็ได้ ค่ะ ทำชิ้นพอคำนะคะ ซึ่ง ที่เราตัดมานี่เราก็ใช้แค่ทางเดียวนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบต่อไปก็เป็นมะละกอนะคะ ซึ่งมะละกอที่เรา เก็บมาจากหลังบ้านนี่ก็ลูกไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เลือกลูกที่ ไม่อ่อนและไม่แก่ก็คือออกมีสีเหลืองเล็กน้อยค่ะ ซึ่งจะทำให้ น้ำแกงนะคะมีรสหวาน ค่ะ ส่วนประกอบของแกงส้มวันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือลูกประค่ะ ลูกประเนี่ยจะเป็นไม้ป่า ทางฝั่งอ่าวไทยนะคะ ซึ่งจะหากินได้ในช่วงฤดูกาลค่ะ ซึ่งลูกประเนี่ยจะมีรสชาติมัน แม่เอากุ้งแชบ๊วยสดมาแกะหัว
เอาขี้ออก
แล้วก็แกะเปลือกค่ะ ในส่วนที่ จะนำไปแกงส้มนะคะ แม่ก็บอกว่าไม่ต้องแกะหางออก แต่ที่ภาพที่เห็นเนี่ยแม่ก็บอกว่าเนี่ยจะเอาไปทำน้ำพริกกุ้งสด ซึ่งจะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ได้จากกุ้งแชบ๊วยค่ะ ค่ะขั้นตอนการทำเครื่องแกงนะคะ ก็ตำขมิ้นก่อนนะคะ ขมิ้นนี่ก็เป็นขมิ้นที่เราปลูกเองหลังบ้านค่ะ
เทียม
แล้วตามด้วยกระเทียมนะคะ ที่บ้านเนี่ยจะใช้กระเทียมกลีบเล็กค่ะ ซึ่งจะให้ความหอมและความเผ็ดกว่ากระเทียมกลีบใหญ่นะคะ
เดี๋ยวหอม
แล้วตามด้วยหอมค่ะ หอมแดงค่ะ ประมาณ 4-5 หัวนะคะ เติมกะปิแล้วก็พริกสดค่ะเติมลงไปตำพร้อมกันเลยค่ะ
เพราะว่าเพิ่มของเลือด
อันนี้สูตรของแม่นะคะ แม่บอกว่าเพื่อไม่ให้เครื่องกระเด็นออกมา เหตุผลที่แม่บอกว่าต้องใช้พริกสดก็คือจะทำให้มีความหอมค่ะ จะหอมกว่าพริกแห้งนะคะ วันนี้ภาพที่เห็นแม่เนี่ย ใส่เฟสชิลด์ค่ะ เฟสชิลด์เนี่ยนอกจากจะกันโควิดแล้วนะคะ ยังกัน พริกค่ะกระเด็นใส่ตาด้วย ค่ะ เราก็มาประยุกต์ใช้ตามเหตุการณ์นะคะ เมื่อตำเครื่องแกงละเอียดแล้วนะคะ อันนี้ก็ขั้นตอนต่อไป ก็จะนำเครื่องแกงเนี่ยลงไปละลายน้ำนะคะ เอาน้ำใส่หม้อพอประมาณนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่พอประมาณก่อน แล้วก็ เอาเครื่องแกงที่ตำละเอียดเนี่ยมาละลายก่อนนะคะ ละลายให้เป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งก่อน จะนำไปตั้งไฟค่ะ ค่ะอันนี้ก็สูตรเดิมนะคะ สูตรแม่แม่บอกว่าจะต้องมีน้ำล้างครกค่ะ ซึ่งจะเป็นการล้างเครื่องแกงนะคะ ที่ติดค้างอยู่ที่ครกกับสาก ล้างออกให้หมดแล้วเอาน้ำเนี่ยไป เติมลงในหม้อค่ะ นำตั้งไฟค่ะ เปิดแก๊สค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้อง เปิดแรงก่อนนะคะ ใช้ไฟปานกลางก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำแกงเดือด นะคะ ก่อนที่จะใส่ส่วนประกอบอื่นๆลงไป ค่ะ จะเห็นว่าน้ำแกงค่อยๆเดือดนะคะ
เป็นพริก
ก็เมื่อน้ำแกงเดือดแล้วค่ะ อันนี้สิ่งแรกที่เราจะเติมลงไปก็คือมะละกอที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้แล้วนะคะ เราใส่มะละกอก่อนเพื่อที่ว่าจะได้ให้เวลาเขาในการ ให้สุกหรือว่าให้นิ่ม นะคะ คนเข้ากับเครื่องแกงให้เข้ากัน แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเติม กุ้งค่ะ อันนี้กุ้งก็ กุ้งแชบ๊วยนะคะ ที่แกะเปลือกแกะหัวออกแล้วก็ผ่าหลังเอาขี้ออกแล้วค่ะ เติมกุ้งลงไปค่ะ หลังจากที่มะละกอนี่ก็สุกพอประมาณแล้วนะคะ ค่ะมะละกอก็จะไม่นิ่มเกินไปนะคะ จะได้ความ มีความกรุบกรอบนะคะ แล้วก็ได้รสสัมผัสในการ เคี้ยวค่ะ แล้วนี้ก็ลูกประนะคะที่แม่ได้แกะ เปลือกออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยออดิบค่ะ ซึ่งเทคนิคนะคะ เทคนิคอันนึงที่แม่เล่าให้ฟังแม่บอกว่าเทคนิคเนี้ย ได้มาจากย่าค่ะ ย่าสอนพ่อและพ่อนี่ก็สอนแม่มาอีกทีนึง นะคะนี่ก็ถ่ายทอดสู่มายังลูกค่ะ ก็คือต้องบีบน้ำออกก่อนนะคะ
นี่คน
เพื่ออะไรคะ เพื่อที่ว่าหนึ่งเครื่องแกงที่เราได้สัดส่วน
ก็ ว่าแม่ทำ
ความเข้มข้นแล้วระดับหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่บีบน้ำออกนะคะ จะทำให้น้ำแกงเนี่ยจืด ก็คนให้เข้ากันนะคะ ซึ่งออดิบเนี่ยเราจะใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่า เราแค่พอให้น้ำแกงเนี่ยชุ่มเข้าไปในเนื้อออดิบ ค่ะ อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะที่เราจะ คือการปรุงรสค่ะ หลังจากที่ใส่กุ้งใส่ผักอะไรทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็จะเติม ความเปรี้ยวก็คือน้ำมะนาวสดค่ะ นะคะ ใส่เข้าไป
มากุ้ง
แล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมกันก่อนนะคะว่า เปรี้ยวพอดีหรือยังนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเพิ่มความเข้มข้นของการแกงส้มก็คือ
น้ำตาลปี๊บ
ความหวานเราจะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บเล็กน้อยใส่ลงไปเพื่อที่จะตัดความเปรี้ยวค่ะ ก็ชิมนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ แม่บอกว่าร่อยแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมพบกับเมนูจากกุ้งแชบ๊วยในคลิปตอนต่อไปขอบคุณค่ะ